เลิกเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ด้วยการสังเกต ห้า วิธีง่ายๆนี้นะคะ เราจะได้มองออกก่อนที่จะดึงใครที่ไม่ใช่จริงๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ข้อแรกเลย คนที่ไม่ใช่นะคะ มักจะไม่มีความจริงใจใดๆเลย ซึ่งคุณสามารถดูได้จากการกระทำของเขา มันมักจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาพูด โอเคไหม ข้อที่สองค่ะ เขามักจะพูดจาหวานมากๆเลย คนลักษณะนี้รู้วิธีออดอ้อนเอาใจคุณ เอาใจเก่งนะคะ ให้ความหวัง ซึ่งให้ความหวังทั้งหมดในสิ่งที่เขาพูดมา เขาล้วนแล้วแต่ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ แต่จะเอาคำพูดหวานๆแล้วความหวังหล่อเลี้ยงคุณให้คุณอยู่กับเขาค่ะ ซึ่งบางครั้งอาจจะหวังผลประโยชน์จากเราก็ได้ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของอะไรต่างๆ ให้คุณสังเกตให้ดีนะ ลักษณะของคนที่ไม่ใช่ โอเคไหม แล้วข้อที่สามค่ะ เขาจะไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลย ไม่ให้ความสำคัญ อย่างเช่น ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ว่าง ไม่อะไรต่างๆเลย ซึ่งเอาง่ายๆว่าคุณอาจจะตกลงคบเป็นแฟนกับเขาบางคู่คือเป็นแฟนกันทางออนไลน์ แต่การให้เวลาของเขาที่จะคุยกับคุณที่จะใช้เวลากับคุณคือไม่มี เขาจะยุ่งในเรื่องของไม่ว่างติดนั่นติดนี่ จนบางทีบางคู่นะคะ หนึ่งอาทิตย์คุยกันครั้งหนึ่งบางคนหายไปเป็นเดือนแล้วกลับมาคุยกับคุณอีก อันนี้ไม่น่าจะ work นะคะ โค้ชเชมดูแล้วไม่น่าจะ work โอเคไหม แล้วข้อที่สี่ค่ะ ไม่มีการวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันเลยนะคะ ไม่มีการวางแผน หมายถึงว่าบางคนอาจจะพูดว่าวางแผนแบบนี้แบบนี้ แค่พูดแค่บอกนะคะ แต่การกระทำคือไม่มีเลย แล้วก็อาจจะพูดแล้วก็เปลี่ยนพูดแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราสังเกตได้จากสิ่งนี้ ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเขามีการวางแผนนะคะ โค้ชเชมจะมาเจอกันอย่างนั้นอย่างนี้จะไปเที่ยวกัน แล้วคุณสังเกตดูว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงไหม ถ้าพอมาถึงเวลาแล้วมันไม่เกิดแสดงว่าเขาไม่ได้มีการวางแผนแบบจริงจังเป็นรูปธรรมที่เราแตะต้องได้ โอเคไหมคะ ข้อที่ห้าค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยใจมากๆเลย คบแล้วเหนื่อยใจ คบแล้วรู้สึกกังวล คบแล้วไม่มีความสุข คบแล้วมีแต่เครียด คือพูดง่ายๆว่ามันมีปัญหามากกว่าความสุขในเรื่องของการคบกันนั่นแหละ ห้าข้อนี้ค่ะ สังเกตง่ายๆนะ จากการที่ เฮ้ย เรากำลังคุยกับคนที่ไม่ใช่อยู่หรือเปล่า คนที่ไม่ใช่เนี่ย คุณจะเป็นคนที่พยายาม พยายาม พยายามทุกอย่าง เสียสละทุกอย่าง ให้สังเกตง่ายๆ แต่ตัวเขาคือไม่อะไรเลย อันนี้คือไม่น่าจะ work ในความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักเราต้องดูให้ดีๆว่าคนนี้ใช่สำหรับเราไหม เพราะว่าชีวิตของเรามีค่ามาก สำคัญมากๆเลย ดังนั้นเราต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของเรา โอเคไหมคะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ